สวัสดีครับวันนี้จะพามา <coughs> เล่านะครับ หลังจากไปต่อไก่มาวันนี้ เมื่อเช้านี้นะ ไปต่อไก่นะครับ เมื่อเช้านี้ ไก่ขันแล้ว ไก่ป่าก็ขันโต้เลยนะครับ มันบังเอิญนะครับ มีแขกไม่ได้รับเชิญนะ มาติดซะก่อน เซ็งเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพคืนนะครับ และทุกคนอาจจะน่าจะรู้เลยว่ามันคือตัวอะไร นี่นะครับ เรียบร้อยครับ เละ แกะกันมันเลยนะครับทีนี้ ไม่รู้ว่าหลักไหนเสียบ้างนะ ผมว่าบางคนน่าจะรู้แล้วนะครับ เห็นคืน หมานะครับ มาจากไหนไม่รู้นะ ปกติผมต่อไม่เคยมีหมานะครับ ตรงนั้น สงสัยมีคนเพิ่งเอามาเลี้ยงใหม่นะ ติดแต่ว่าไม่ขาดนะครับ คืนไม่ขาด ไม่ขาดสักหลักเดียวเลย จนหมามันลากคืนหลุดจากไอ้หลุดทุกหลักเลยนะ แล้วก็ หลักที่ผมมัดไว้กับต้นไม้มัน มัน มันหลุดออกนะ แล้วก็ทีนี้มันก็ลากคืนไปทั้งชุดเลยนะ แล้วผมวิ่งตามไป ไปจับไว้นะ แล้วก็ให้เขา ต้องยอมนะ ต้องยอมให้เขา พาไปบ้านคนอื่นนะ บ้านคนที่อยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็ให้เขาเอามีดตัด เอามีดตัดให้นะครับ เพราะว่าถ้าแกะเองก็เดี๋ยวมันกัดนะ ก็เลยไม่มีมีดเลยนะ ตอนนั้นก็เลยต้องพาไปบ้านเขาให้เขาเอามีดที่ด้ามยาวๆตัดให้นะ บ้านผมก็เรียกมีดงอนะ เอาตัด นี่ครับ ตอนนี้ก็มีเสียงขันอยู่ตัวหน้าหลังบ้านผม แต่ว่าผมไปอีกที่นึงนะที่ไปต่อ นี่ครับ ไม่ขาดนะครับ หลัก N N เก้าสิบปอนด์นะ แล้วก็ หลักก็คือเป็น ซี่จะซี่แล้วรถจักรยานนะครับ นี่ ทำเองนะครับชุดนี้แต่ว่า N นี่ ซื้อ N ต่อไปคืนซื้อเข้ามานะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำตอนนั้น ก็เลยต้องซื้อเข้ามาแล้วก็มาพันหลักมา ร้อยสายสายเมนเองนะ เสียอารมณ์เลยนะครับ ไก่มันกำลังจะมานะ เพราะว่าปกติ ช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่ง มันจะมันจะกะมันจะมาข้ามมาฝ่ายสวนผมนะ ผมก็ไปดักตรงนั้นนะ แต่หมามันดันติดก่อนนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะ ปกติไม่เคยมีหมานะครับตรงนั้น มีมันก็อยู่อีกฝั่งแล้วก็ไม่ข้ามมานะ แต่ตัวนั้นไม่รู้มาจากไหนนะครับ มาแล้วก็วิ่งมาจากมาจะมากัดไก่นะ แต่ไก่ไม่เป็นอะไรนะครับ มันกระโดดทัน มันกระโดดหลบมาหลังต้นไม้นะ แต่ก็หลักไม่หลุดนะ แต่ผมหมามันติดคืนนะ ผมก็เลยวิ่งออกไป ทีแรกผมนึกว่าไก่ตีนะครับ แต่อยู่ดีๆไก่มันก็กระตากหนักมากก็กระโดดเลย ผมก็วิ่งออกไปดูเลย ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ไก่ไม่โดนหมากัดนะ แต่ว่ามันตอนวิ่งกระโดดเข้าไปหลัง ต้นปาล์มนะครับ ต้นมันโดนหนามปาล์ม บาดเอานิดหน่อยนะครับ นี่เห็นหรือเปล่า เป็นแผลนิดหน่อยนะ ไม่โฟกัสนะครับ กล้องไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสนะ นี่นะครับ รอยแดงๆนิดหน่อยนะ ไม่เป็นอะไรมากนะครับ เป็นรอยถลอกที่ขา เสียอารมณ์เลยนะเช้านี้ว่าจะ อุตส่าห์ไปดักตั้งแต่เช้านะวันนี้ปกติ เพราะปกติมันจะข้ามมานะ ผมสังเกตอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะว่ามันจะมา ผมเดินไปวนท้ายสวนทุกวันว่ามันมาประมาณกี่โมงกี่โมงนะ พลาดไปนะครับ เมื่อก่อนมันก็มาทีนะแต่ไม่เข้าตีนะ เออมันไม่เข้าเหยียบตัวเมียนะ ผมเคยลงคลิปไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ผมเคยพูดไปในคลิปบางคลิปด้วยแหละสัก น่าจะนะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปแกะคืนอีกนะ เดี๋ยวสายมันพันไปมากกว่าเดิมนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมครับ